สวัสดีค่ะ คลิปนี้น้องจะมาเอาใจ คนที่ชอบโทนสีม่วงนะคะ คุณหินโทนสีม่วง โอเค เริ่มจากชิ้นแรกเลยละกัน ตัวนี้คุณไซส์นะคะ หินคุณไซส์ค่ะ เนี่ยให้คนรักคนเมตตาคนอุปถัมภ์นะคะ หินคุณไซส์ถือว่าเกรดสวยเลยไซส์สิบมิลนี้น้องจัดโปรอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ หินโทนสีม่วงเนาะสวยเลย อันนี้ไฟ ไฟโอเคนะ ไฟแบบสีตามนี้เลยค่ะ สีตามสีตามรูปเลย โอเค อันนี้ก่อน สีม่วง amethyst เนาะงานอุรุกวัยใช่ไหม ก็จะเกรดประมาณนี้เลยใสนะ ใสเลยค่ะ amethyst เกรดปกติงานอุรุกวัยนะคะ ชิ้นนี้ไซส์สิบมิลอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ทางร้านช่วงนี้มีโปรนะคะ ส่งฟรีทุกชิ้นค่ะ เก็บปลายทางก็ไม่มีบวกเพิ่มเนาะ แล้วก็อันนี้ก็ amethyst เช่นกัน แต่อันนี้เขาจะเรียกว่า amethyst ติดปลวกหรือ auralite เนาะ นี่เลย เหมือนเหมือนเหมือนจะขึ้นปลวกขึ้นอย่างนี้เลยค่ะ นี่ก็สวย โอเค สีม่วง ม่วง ม่วง อันนี้ชารอยเนาะ ชารอย หนึ่งพันสองร้อย บาทเช่นกัน ไซส์สิบมิล สีตามนี้เลย โชว์ได้แบบสวยมาก นี่เลยค่ะ ชารอย สีม่วงอีกชิ้นหนึ่ง Super Seven ใช่ไหมนี่ นี่ก็สวย หนึ่งพันห้าร้อย บาท นี่เกรดถือว่าเกรดสวยเลยนะ เกรดสวย เกรดใสดู แร่ขึ้นชัดมาก ทุกเม็ดเลย Super Seven หนึ่งพันห้าร้อย บาท ตัวนี้ซูเปอร์ยี่สิบสามอ่า มีคนถามเข้ามาเยอะเหมือนกัน แต่นี่ถือว่าเกรดไม่ได้แบบเป็นเกรดตัวปังนะ ถ้าเกรดตัวปังคือเขาจะเป็นโทนสีนี้ทั้งหมดเลย จะสีแบบเข้มๆออกน้ำตาลคล้ายๆ คล้ายๆตัวชิ้นนี้นะคะ ออร่าไอ auralite หรือว่าซูเปอร์ยี่สิบสามจะจะจะเป็นเน้นๆอย่างนี้เยอะๆ แต่ถ้าตัวนี้ก็ถือว่าสวยนะ ก็นี่ก็ถือว่าเป็นซูเปอร์ยี่สิบสามเหมือนกัน แต่ยังยังจัดว่าเกรดยังไม่ได้ สุดๆใช่ไหม ตัวนี้จะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ พิเศษ หนึ่งพันสองร้อย บาท ก็ถือว่าสวย สวย สวย อ้าว ตัวนี้ เอ่อ สตรอเบอรี่ควอสเนาะ จะเป็นอย่างนี้เลย แต่น้องดูบางบางตำราเขาก็เรียกว่า goethite นะ goethite คือแบบขึ้นควอตแบบเนี้ย แต่ว่าเขาไม่ได้ออกแบบชมพูหวานหวานเหมือนสตรอเบอรี่ปกติเกรดปกติทั่วไปเนาะ แต่ก็ถือว่าสวยมาก น้องๆว่าสวยนะ สวยสวยแบบแปลกๆ ตัวนี้รู้สึกน้องจัดโปรอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ นะ ไซส์สิบมิล พร้อมส่งฟรีนะคะ ใครชอบก็บอกได้ อีกชิ้นหนึ่งลาเวนเดอร์นี่หวานๆเลยม่วงหวานๆ ตัวนี้รู้สึกจัดโปรที่ไซส์สิบมิลอยู่ที่ห้าร้อยนะคะ เผื่อพี่ๆคนไหนชอบโทนสีม่วงเนี่ยเอาใจเอาใจเอาใจคนชอบโทนสีนี้เนาะลองดู ใครที่เกิดวันเสาร์ก็เหมาะมากเหมือนกันโทนสีม่วง โอเค ใครชอบก็สอบถามมาได้ตลอดเลยนะคะ